ก่อนที่จะไปอัดมังงะนะฮะ ฝากขอบคุณเพจผู้แปลแปลจนนอนไม่หลับด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่อง สุดยอดระบบบูชาเงิน ตอนที่สองนะครับ สัปดาห์ต่อมา โย่ราชาแห่งความพังพินาศ อ่า แกเก็บขวดอีกแล้วเหรอ แกนี่ทำธุรกิจแบบเดิมเลยนะ ใช่แล้วแหละ มีตั้งกระสอบนึงเลยนะ ว้าว เยอะมาก บางทีเขาอาจจะเป็นหนึ่งในคนรวยที่สุดในเมืองดีนี่นะ คนรวยที่สุด คนที่รวยที่สุดอะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษาสิ่งแวดล้อมต่างหาก อ่า ก็ได้ ก็ได้ งั้นก็เอาเต็มที่เลย หัวหน้าทีมรักษาสิ่งแวดล้อมอา ขวดน้ำ เอ๊ะ เอ่อ เพื่อนร่วมชั้นนี่คือขวดน้ำของเธอเหรอ แน่นอนว่าไม่ใช่ งั้นเธอเก็บขวดแบบฉันเหรอ ฉันรับรักษาต่างหากอย่า ฉันได้ยินมาจากเพื่อนร่วมชั้นว่า หากเห็นขวดน้ำที่วางไว้บนหลังคารถให้หยิบจะก็จะมีลุงคนรวยมาทำความรู้จัก เธอนี่มันโง่เขลาจริงๆ ที่ไปเชื่อเพื่อนร่วมชั้นแบบนั้น เธอรู้ไหมว่าการวางขวดน้ำไว้บนหลังคามันหมายความว่ายังไง มันหมายความยังไงล่ะ เธออยากดื่มน้ำของฉันและนอนกับฉัน หัวร้อน ดาวตก ฉันอุตส่าห์ช่วยเธอแท้ๆ ถ้าฉันไม่ลงนรกแล้วใครจะลงนรกล่ะ แซมบอด นี่คุณรู้จักฉันด้วยเหรอ แน่นอน เธอรู้ไหมว่าฉันพยายามตามหาตัวน่ะ ตัวเธอนานแค่ไหน ไม่รู้ทำไมแค่เก็บขวดก็มีสาวสวยหามา มาหาเต็มไปหมด คุณเป็นใครแล้วคุณกำลังทำอะไรรอฉันอยู่ ฉันเป็นปู่ของนาย อย่ามาโกหกฉัน อย่ามาโกหกฉันนะไอ้แก่ โตเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่เด็กไม่มีพ่อแม่ เราแกเป็นปู่มาจากไหน นายดูรูปนี่สิ นี่มันรูปฉันตอนเด็กๆไม่ใช่เหรอ ใช่แล้ว นายเป็นหลานของฉัน ชายชราคนนี้ช่างร้ายกาจจริง นายได้รับความคับแค้นอาว้าวุ่นใจมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คุณปู่คนนี้จะไม่ปล่อยให้หนูถูกทำร้ายอีกต่อไปแล้ว ในอนาคตนายจะสืบทอดมรดกของปู่ และกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลก หลานรักโกหก มันหลานรักอะไร ไร้สาระ คุณจะมาทำทำไม คุณจะมาทำไมตอนนี้ จะมีเงื่อนไข แต่ฉลาดคนนี้คงจะเป็นโรคสมองเสื่อมแน่ หยุดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นตาย แกเป็นใครไม่มีอะไรออกมากหรอก ฉันแค่ต้องการเงินส่งมันฉันอาส่งมันมาอย่างเชื่อฟัง แล้วนายกับปู่ของนายจะปลอดภัย อ่า ไม่พวกเรา พวกคุณเข้าใจผิดแล้ว เขาไม่ใช่ปู่ของฉัน อย่ามากระติกส่งเงินเนี่ยมาซะ ถ้าจะเอาก็ให้ฉันไปเอาของในนั้นก่อนสิ หืม แป๊บนึงนะครับ มันบั๊กในนี้มันมีอะไร อย่าแตะต้อง อย่าแตะต้องของของตูนะ นั่นคือเงินที่ตูเก็บไว้ใช้ในเดือนหน้านะเฟ้ย เขาเป็นหลานชายของมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีจริงๆด้วย เงินของเขามีเป็นกระสอบเลย แต่ตอนนี้มันมันจะเป็นของฉัน ไม่อย่ามาเอาของตูไปนะไอดึง อะ ปัง เอ๊ะ เฮือหลานปู ไอ มึงยิง มึงจะยิงไป อ่า มึงจะไปยิงมันทำไม ตูไม่ได้ยิง ตูไม่ได้ทำอะไรนะ มันพุ่งเข้ามาหาตูเอง หยุดพูดได้แล้ว ไปกันเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวตำรวจมา เค นั่นหรอคือเงินที่เขาพูดถึงไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย ยืนยันตัวตนของโฮสต์แล้ว เฉียนปู่เต๋าเพศชาย อายุ ยี่สิบ เปิดใช้งานระบบเทียนห้าว ไว้เจอกันตอนต่อไปนะครับ บ๊ายบาย